ขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงที่ตลาดท่ายางแห่งนี้แล้วค่ะ
ยังสู้ไหวเปล่าเนี่ย ไหวนะ แม่เป็นไง เหรออายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะเนี่ย
85 ค่ะ
โอ้ยอยู่เป็นร้อยนะ 92
ดีใจยังทีนี้
อยู่บ้านนี้อ่ะ เหรอขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ แล้วก็อายุยืนยาวนะจ๊ะลูกหลานดีเป็นสุขนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ นั่งรอแต่เที่ยงแล้วค่ะ
โอ้
ไม่ยอมกินข้าวเลย
เดี๋ยวไม่สบายนะเดี๋ยวไม่สบายนะเดี๋ยว ลมมันแรงนะดูแลให้ดีนะจ๊ะ นี่แหละสังคมไทยเป็นอย่างเงี้ยดูแลพ่อแม่ อ้าวกระจายกันหน่อยเด้อเดี๋ยวเขาหาว่านายกเอาโควิดไป
ป้าเล็กเอาใครมาเอาใครมาให้เอาใครมาให้
ใครพามา
ใครพามา
สสเขาอยากให้นายกมา
นี่สสนี่ญาติกันเลย
จริงป่ะ
นี่ญาติทั้งนั้นแหละเนี่ย
ไม่ทิ้งกันนะ
ซอยนี้ครับ
ยังไงก็ไม่ทิ้งกันนะ
ไม่ทิ้งสิทิ้งลุงตู่ได้ไง
สสกันไหม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยครับ
นี่ก็อยากถ่ายรูปกับลุงตู่แล้ว
แต่ เลย
เดินมา
เร็วเร็วเร็ว
อย่าใกล้กันนะห่างกันนิดนึง
อย่าใกล้กันนะอย่าใกล้กันนะ
ห่างกันนิดนึง
เป็นหวัดไม่ได้
แม่มองกล้องนะครับ1 2 3
เจ๊หนู
ครับขอบคุณครับ
อย่าประมาทอย่าประมาท เอาโว้ย นี่ทำว่าแม่อะไร แม่เล็ก บ้านอยู่ คนด้วยความ แล้วขายหมดไหม เดี๋ยวพอโควิดดีขึ้นคนจะออกมามากขึ้นนะก็กลัวโควิดได้ผลิตน้อยลงหน่อยนะ กลับไปก็ส่งค้าขายออนไลน์
ลุงตู่
สวัสดีนะ
รักลุงตู่ไหมครับ รักลุงตู่ไหมครับ รักลุงตู่ไหมครับ
เดี๋ยวก็ดีขึ้น
รักลุงตู่ไหมครับ รักลุงตู่ไหมครับ
ว่าไง
หวัดดีลุงตู่หวัดดี
โอ้
หวัดดีลุงตู่
โอ้โหพระอะไรเนี่ย กำแพงเหรอ
ไม่ฮะ30 ทัศ
อ๋อบารมี30 ทัศ
30 นั่งนอนยืนไม่อด
แล้วไม่อดใช่ไหม
ลุงตู่ไม่อด
ที่ไม่อดเลยใช่ไหม
ฮะฉีดยาแล้ว1 เข็ม
แต่อย่างอื่นก็อยู่ได้
อยู่ได้ครับ
ไม่อด
ไม่อด
โอเคไม่อดเลย
แน่นอน
แล้วลุงเหลืองรักลุงตู่เปล่า
รักครับ
รักษาพิษเปล่า
อ๋อนี่สจผมเนี่ย ไอ้สจพูดผิดขอโทษขอโทษ สจผม
โอเคเว้นระยะห่างนิดนึง โค้งมาก็ได้ครับโค้งมาโอเคครับโอเค
ขออนุญาตมองกล้องด้านกลางนะครับ1 2 3อีกหนึ่งภาพนะครับ1 2 3ครับขอบคุณมากครับ
ยกสู้
ขออนุญาตเปิดทางเลยครับขออนุญาตเปิดทางเลยครับเปิดเลยครับเปิดเลยครับ
เริ่มดันออกมาเป็นระยะห่าง
เป็นระยะนิดนึงนะคะเป็นระยะนิดนึงนะคะ
พี่ขออนุญาตมองกล้องด้านกลางก่อนพี่
ก่อนนะครับ
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ1 2 3อีกหนึ่งภาพ1 2 3ครับขอบคุณครับ
ใช่ไปดีไหมจ๊ะ เรียนหมดไหมเนี่ย หมดทุกเรียนเหรอ ตั้งแต่เปิด ตัวเล็ก ตัวเล็กมันเสียงดัง หายดีแล้วเดี๋ยว ยา จ้า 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 ชื่ออะไรชื่ออะไร
ลุงตู่
ชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อจริง ไอ้ลุงตู่แล้วกัน ไอ้นี่ไม่ฝึกหัดเลยเนี่ย ทำเพื่อพวกเราเป็นหัวหน้านะลูกนะ รายการที่ดี เป็นอะไรดีมาสามคนมาสี่คน
กล้องเข้าได้ไหมกล้อง
แม่มองกล้องด้านหน้า ครับ1 2 3เรียบร้อยนะครับ
สู้ค่ะ